กลับเข้าสู่รายการ Masterkey อีกครั้ง ช่วงนี้ถึงเวลาเล่นเกมแจ้งเกิด เกมในวันนี้เป็นเกมใหม่ชื่อเกมว่าฝรั่งแจกโชค กติกาผู้เล่นต้องเลือกฝรั่งมา1คน โดยฝรั่งแต่ละคนจะพูดภาษาไทย ผู้เล่นต้องทายให้ถูกว่าฝรั่งพูดว่าอะไร โจทย์ในวันนี้เกี่ยวกับชื่ออาหาร ใครตอบถูก 3 ข้อก่อนก็ชนะไปเลย
พร้อมนะครับเกมฝรั่งแจกโชควันนี้ มาเลยครับ
เราต้องดูคนที่น่าจะพูดชัดที่สุด
ดูหน้าตาแล้วอันไหนใกล้เคียง
เลขหนึ่งนะใกล้เคียงสุดแล้ว
เลขหนึ่งคนเอเชียหน่อยพร้อมแล้วหมายเลขหนึ่งครับ ชื่ออาหารนะครับ
หมูทอดเกลือ
ผมว่าน่าจะหมายถึงหมูทอดเกลือ
หมูทอดเกลือเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เก่งอ่ะ
ออกแนวหนูเหมือนกันนะหนูทอดเกลือ
นึกว่านก
มาดูเฉลยครับมาดูเฉลย
ทอดเกลือ
หมูทอดเกลือ
หมูทอดเกลือ
เอ้ยนึกว่านก
เอาละครับคุณออฟได้ไป1คะแนนแล้วนะครับเป็นโอกาสของคุณจ๋าบ้างแล้วครับ คุณจ๋าครับเลือกครับเบอร์อะไรดีครับ
เอาเบอร์2ยากแน่นอนเบอร์6 เบอร์6
ไม่น่ายากนะนายนะฉันว่าเบอร์2ไม่น่ายากนะ
เบอร์6เบอร์6ค่ะ
โอเคเบอร์6ครับ
ทอดมันปลากราย
โอ้ยง่ายมากอะ
ทอดมันปลากราย
โอ้
ทอดมันปลากราย
มันปลากราย
เหรอ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับทอดมันปลากราย มาดูเฉลยครับมาดูเฉลยครับ
ทอดมันปลากราย
ตอนนี้2คะแนนได้คนละข้อเลยนะครับ
ครับ
คุณเอล่ะครับ
เบอร์2ครับ
ผมบอกแล้วว่าเบอร์2จริงๆง่ายดูท่าก็รู้แล้วดูหน้าเขา
อีนี่ชื่อชีพปะเนี่ยเหรอนี่
เบอร์2ครับ
ไส้อั่ว
อ๋อ
ตอบไหมครับ
ไส้อัว
อะไรนะ
ไส้อัว
ไส้อั่ว เป็นคำตอบที่ถูกต้องเหมือนกันครับ
เก่งว่ะเก่งว่ะ
มาดูเฉลยครับ
ไส้อั่ว
เก่งมากนะครับตอบถูกกันหมดทุกคนเลยมาถึงน้องมิ้นแล้วลูกมา
โอ้15ค่ะ
15ก็หน้าตาใจดีมากเลยนะครับหมายเลข15ครับ
Jaguar.
โอ้ยยากอ่ะ
เอาซิ
เฮ้ยอะไรวะ
เอาซิ
ตอบป่ะครับ
แจแจแตะแตะแกงแกง ข่า
แกงข่าผิดครับ เอครับ
แซงว่า
แซงว่า ผิดครับ จ๋าครับ
เฉาก๊วย
เฉาก๊วย ถูกครับ มาดูเฉลยครับ
Jaguar.
คุณจ๊ะจ๋าตอบถูกคุณจ๊ะจ๋านำไปแล้ว2คะแนนนะ ต่อไปเป็นคุณดาวครับคุณดาว
ผมเอา เบอร์นี่ดีกว่าเบอร์8เพราะว่าตรงรถเมล์พอดีเลย
อ๋อเลือก
ดาวใจเดียวดาวใจเดียวพี่เลยอยากได้เลข8เหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
โอ้ย
พี่ดาวคงไม่ได้หรอก
ชัดมากเลยอ่ะ
น่าถ้าไม่ผิด ก๋วยเตี๋ยวลอยสวนก๋วยเตี๋ยว ลุยสวน
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนคำตอบที่ถูกต้องครับ คนนี้พูดชัดมากเลยนะดูเฉลยครับเขาพูดชัดครับ
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ลุยสวน
ดูดีๆนะครับเพราะว่ามารอบนี้คุณจ๊ะจ๋าได้ข้อเดียวชนะเลยนะครับ คุณออฟครับ
อ่ะผมเอา12ครับ
12ครับ เอาละครับตั้งใจครับ
ไข่ทรงเครื่อง
โอ้โห ขายอะไรนะ ไข่ทรงเครื่อง
ไข่ทรงเครื่อง ถูกต้องครับ ออฟมา2คะแนนเหมือนกันนะครับดูเฉลยครับ
ไข่ทรงเครื่อง
เอาล่ะคุณจ๋าข้อเดียวชนะเลยนะครับข้อนี้ถ้าตอบได้นะครับเลือกครับ
11
11ครับ
สรองไห้
โอ้ย
เฮ้ยผมรอนะผมรอนะ
ผมรอนะผมพี่รอ
ผมรอนะ
ต้องมาทางนี้
คุณจ๋าครับ
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้ ถูกต้อง ดูเฉลยครับ
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้ทำให้คุณจ๊ะจ๋าถึง 3 คะแนน รับไปเลยครับคูปองเติมน้ำมันจากสถานีบริการน้ำมันพีทีมูลค่า 1,000 บาท และถ้าท่านผู้ชมทางบ้านอยากสนุกแบบนี้ง่ายๆเข้ามาที่ Facebook ของเรา Masterkey TV 3 นะครับ ร่วมเล่นเกมแล้วก็รับของรางวัลจากสถานีบริการน้ำมัน PT ไปด้วยเลยครับ
เป็นคุณจ๊ะจ๋าเอาชนะไปได้เก่งมากๆ ตอนนี้ถึงเวลาแข่งขันร้องเพลงแล้ว เราไปชมกันต่อเลย
และสำหรับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปของเราเรียกเขาได้เลยครับว่าเทพบุตร เทพบุตรอย่างไรไปพบกับเขาเลยครับ น้องต๋องครับ
สวัสดีครับผมต๋องนะครับขวัญชัยรอดโพทองครับตอนนี้ประกอบอาชีพเป็นนักแสดง theater show ครับแล้วก็เป็นแดนเซอร์ฟรีแลนซ์ครับผม การเต้นก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบตั้งแต่เด็กนะครับผมชอบเต้นเพราะว่ามันคลายเครียดครับ วันนี้ผมไม่ได้ไปเต้นแต่ผมจะไปร้องเพลงในรายการทีมดาวเตรียมตัวไว้เลยนะครับ
อ้าวแนะนำตัวก่อนเลยครับ
สวัสดีครับผมต่องนะครับขวัญชัยรอดโพทองครับอายุ 25 ปีครับตอนนี้ก็จบการศึกษาแล้วครับแล้วก็ประกอบอาชีพเป็นแดนเซอร์ฟรีแลนซ์และก็นักแสดง theater show ครับ
นี่ คำว่าเทพบุตรมันมาจากอะไรครับ
เทพบุตรคือเป็นการเดินสายประกวดของผมเมื่อ 4 ปีที่ผ่านมาครับ
คือเหมือนกับนางงามอะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าแทนที่จะเป็นนางงามมันจะเป็นสายประกวดของผู้ชาย
ครับ
เขาก็จะเรียกกันการประกวดเทพบุตร
ครับผม
มันต้องทำอะไรบ้างครับ
ฟิตหุ่นครับแต่งหน้าทำผมใส่ชุดปกติแล้วก็ถึงเวลาประกวดก็เดินขึ้นเวทีครับมีแนะนำตัวตอบคำถามความสามารถพิเศษครบทุกอย่าง
ครบหมดทุกอย่างเลยแล้วเห็นบอกว่ามีการประกวดอยู่ครั้งหนึ่งมีเรื่องตลก มากๆเลยคือเหตุการณ์อะไร
คือเป็นการประกวดเทพบุตรที่จังหวัดหนึ่งครับแต่คือว่าเดินทางไปถึงนู่นประมาณ1 ทุ่มครับแล้วก็เดินหาเวทีคือรอบงานคืองานใหญ่มากครับหายังไงก็หาไม่เจอคือเดินจนแบบเหงื่อแตกหน้าไหลไปแล้วครับสรุป ได้ประกวดบนเวทีละครลิงได้ประกวดบนเวทีละครลิงครับ ซึ่งลิงกำลังแสดงละครอยู่เขาก็ไล่ลิงลงเพื่อให้ผมได้ขึ้นประกวดบนเวทีละครลิงครับ
คือทุกคนต้องใช้เวทีนั้นนะ
ใช่ครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเรารู้สึกว่า พีคในพีค
งานใหญ่มากอ่ะ
ใช่ครับ แล้วคือเทพบุตรทั้งหมด 20 ท่านที่หล่อๆเดินแต่งตัวชุดไทยมาขึ้นไปบนละครลิงแล้วคือเวทีมันเตี้ยมากเลยครับพี่คือผมก็ยืนหัวก็จะชนกับ
เทพบุตรก็ต้อง
กันศาสตร์
สูงๆหน่อย
ใช่ครับ
ใน
ขณะที่คุณยืนแถวกันนะลิงรอเมื่อไหร่จะเสร็จ
ลิงคือรออยู่หลังเวทีครับ
ลิงก็ต้องรอโชว์อ่ะ
ใช่ครับ
ลิงเจ๊งกว่าคุณอีกตอนนั้นน่ะ
แล้วเวทีเตี้ยด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ครับเป็นสแลนสีเขียวครับแล้วก็มี inkjet ข้างหลังครับผม
เข้ารอบไหมเข้ารอบไหมเข้ารอบ
ก็ได้รางวัลแต่งกายงามมาแล้วก็ได้เข้ารอบ10 คนสุดท้ายครับผม
แล้วเวลาเดินเดินแบบลิงไหมแล้วเวลาเดินเดินแบบลิงไหมเวลา
ก็เดินปกติแหละครับแต่ว่าสงสารลิงลิงกำลังแสดงคนกำลังดูแล้วคือเราก็ต้องไปแย่งเวทีเขาเดินประกวดอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวสงสารลิงสงสารมึงดีกว่าสงสารมึงดีกว่า โอ้พวกคุณ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วเรามาจำลองเหตุการณ์ดีกว่าการประกวดเทพบุตรเอาเป็นว่าเราเอาผู้ชายทั้งหมดเนี่ยคุณลงคุณเอคุณดาวคุณออฟลงประกวด นะแล้วเดี๋ยวเราให้ผู้หญิงทั้งหมดไปนั่งตรงนู้นเป็นกรรมการคอมเมนต์ด้วยเอาไปน้องจ๋า
เทพบุตรนะ
เดี๋ยวก็รู้
ไม่ได้หรอก
แม่
อุ้ยแล้วชุดให้ด้วยอ่ะอุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะแต่งตัวมาเหมือนจะรู้ โอ้โห
มันแพรบเลยมันแพรบเลยมันแพรบเลย
เดินห่างๆเดี๋ยวกูดูทุเรศ ไปเดินห่าง
ๆขอเชิญท่านครับ มาจ๋ามา
โอ้โหโอ้โห
แหมลุงรงชุดเหมาะกับการประกวดมากๆช่วงหน้าเรามาดูกันครับว่าแต่ละคนจะเดินแบบกันหล่อขนาดไหน